เกาะแมวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนภาษาอังกฤษนะคะ Hello hello my friend MINIE นะคะ Thank you so much นะคะ Hello hello my friend Thank you so much ค่ะ I cannot speak English <laughs> a little bit no no I speak นะคะ นี่ เมนูต้มจืดนะคะ เขาฟังเราออกไหมเนาะ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้น นี่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้น เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว นี่นะคะ แล้วก็ใส่หนังหมูนะคะ หนังหมู หนังหมู ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วล่ะ หนังหมูนี่ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มน้ำทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเวลาเราซื้อมาเนาะเราก็ต้องเอามาทำความสะอาดสักน้อยหนึ่งนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยโอ้ย น่ากินไหมตอนแรกนึกว่าจะไม่ work นะเนี่ย มันก็โอเคอยู่นะ ซดน้ำร้อนๆนะ กินกับข้าวนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โรยหน้านะคะ เร่งไฟสุดแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ thank you so much น้องโดม น้องโดมทำอะไรกิน เมนูต้มจืดนะคะ ต้มจืดลูกชิ้นนะคะ Hello my friend ซูนิน สุรินนะ สวัสดีค่ะ ZUNNI นะคะ thank you so much นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ชายนะคะ พี่ชาย ที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ จอดไว้ก็ได้ค่ะพี่ชาย <laughs> ไม่ให้ไปไหนใช่ไหม เสียปุ๊เสียปุ๊อะไรเนี่ยกำลังกินข้าวเที่ยงพอดียายเทพสวัสดีครับ พี่กาซ่า ทุเรียนสวัสดีครับ <laughs> พูดถึงทุเรียนเดี๋ยวเราจะจัดทุเรียนแล้ว พี่ศิริมาสวัสดีครับ จากเสียปุ๊นะคะก้อยขมก็เสียปุ๊จ้า สวัสดีนะคะ น้องดาก็สวัสดีค่ะ เสียปุ๊เกาะจุรา จันทบุรีขอบคุณนะคะ มาหลายเกาะมาหลายเกาะ ขอบคุณนะคะ เสียปุ๊100เกาะแหมมาทีเดียว100เกาะเลยเนี่ยเขามาทีละเกาะเธอก็เอาเกาะอื่นมาบ้างก็ได้ <laughs> แซวแซวแซวพี่ดาสวัสดีครับข้าวเหนียวทุเรียนอะไรเนี่ยข้าวเหนียวทุเรียนอ๋อ จะรอกินใช่ไหมดูสิหอมมากๆเลย เสร็จแล้วเนี่ย ง่ายมากเลยเมนูนี้ เต็มหม้อเลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะเราต้องกินข้าว เราต้องกินข้าวนะคะ เสร็จแล้วใส่ผักเลย ใส่หมดเลยผัก ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะคะผักต้นหอมผักชีเนี่ยมันหวาน อร่อย อร่อยหวานหวานนะคะ กดมันให้จมน้ำนะคะ เราจะทำไข่ดาวดีกว่า ไข่เจียวแล้วก็ ต้องมานั่งทอดไข่ไงไข่ดาวดีกว่าง่ายดี นี่ โอ้ยน่ากินมากเลย ขอชิมอีกทีนะ ขอชิมน้ำนะกินลูกชิ้นคงไม่ได้เพราะมันร้อนเนาะ โอเคละ อร่อยอร่อย เห็นไหมแบบพอเราเมื่อกี้ว่าให้ใส่น้ำปลาใส่น้ำไอ้นี้ไปอีกหน่อยมันก็ยัง มันจืดอยู่อีกนิดนึง หรือว่าเรากิน คอเราไม่ได้เนาะ เอาแค่นี้พอ นิดเดียวนิดเดียว เสร็จละเดี๋ยวไปหาข้าวกิน ไปหาข้าวก่อน